จุดจุดจุดแล้วยังไงต่อ
บอกเราเป็นคนไม่มั่นใจ แต่พอจับไมค์ไปยันเช้าแล้วยังไงต่อ
ชอบผู้ชายคนนึงแต่เขาชอบผู้ชายอีกที แล้วยังไงต่อ
เฮ้ยคิดไม่ออกอ่ะ เป็นคนไม่มีคิ้วแต่ลืมหยิบที่เขียนคิ้วออกจากบ้านแล้วไงต่อ
ไม่ได้กด for เธอ พอเข้าไปส่องโปรไฟล์ กดไปโดนดู story แล้วยังไงต่อ
กดบัตรคอนเสิร์ตไอยูอยู่ดีๆ INK WARUNTORN เดินเข้ามาถ่ายแล้วยังไงต่อ
รอไปชั่วโมง
ได้ยังอ่ะ
ยัง
สระผมอยู่แต่ว่าน้ำไม่ไหลแล้วยังไงต่อ
เธอบอกเราไม่กินข้าวเย็น แต่สั่งเอ็นไก่ทอดตอนตีหนึ่งแล้วไงต่อ
เธอบอกว่าอาบน้ำแป๊บหนึ่งแต่หายไปเลย ห้า ปีแล้วยังไงต่อ
คุยกันทุกวันผ่านไป สอง เดือน เธอเปิดตัวแฟนแล้วยังไงต่อ
บอกแม่ว่าลดความอ้วน แต่แม่เอาหมูสามชั้นมาเสิร์ฟ แล้วยังไงต่อ
ออกกำลังกายทุกวันแต่น้ำหนักขึ้นแล้วยังไงต่อ
เรื่องจริงอยู่แล้ว
เรื่องจริง
เดิน